Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กลับพบกับจิ๊บนะคะใน VLOG EP สาม นะคะ ก็ VLOG EP สาม นะคะ เป็นวันเดียวกับ VLOG EP หนึ่ง นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ vlog หรือชีวิตประจำวันกันนะคะ ก็วันนี้นะคะจะพาไปซื้อลูกอมแหวนกันนะคะ ก็คือเราซื้อลูกอมแหวนที่นี่กินประจำนะคะ ก็คือแบบชอบมากๆเลยนะคะ ก็ริงป๊อปมันเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนตอนเด็กก็คงเคยรับประทานกันแล้วนะคะใครรับประทานแล้วก็ถือว่าแก่นะ ก็คลิปนี้จะพาไปซื้อริงป๊อปกันนะคะ ก็มีตังค์อยู่ยี่สิบบาทแล้ว ก็จะไปกับซาลาเปานะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปแล้วนะนะคะก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะนะคะก็มีเงินอยู่ยี่สิบบาทแล้วนะคะเดินออกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ากล้องสั่นต้องขออภัยเนาะคือเราเดินอยู่กล้องก็เลยจะสั่นนี่นะคะก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ก็ร้านเซเว่นเซนนี่เราก็มารับประทานบ่อยมาก ถ้าใครอยู่กลุ่ม เอฟ ซี Gypsy House ก็จะรู้นะคะว่าเราถ่ายรูปไอศครีมบ่อยมาก ค่ะก็จะเป็นร้านนี้เลย มาถึงแล้วนี่เดมนี่ค่ะเราก็จะพาทัวร์ร้านนะคะ นี่เลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นลูกอมแหวนอีกแบบหนึ่งนะคะ จะมีอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งจะอร่อยกว่าเนาะเอาเดิมนี่เป็นไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะ นี่แล้วก็เป็นพวกไข่เซอร์ไพรส์ต่างๆนะคะ แล้วก็สกูชี่ มีสกูชี่ด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้พวกนี้เป็นของไม่แท้เนาะ นี่นะคะ มีสกูชี่นะ แต่ว่าไม่เยอะมาก นี่นะคะ อะไรพวกนี้ แต่วันนี้จะไม่ซื้อสกูชี่นะ เพราะว่า คือแบบตังมันหมดนะจ๊ะ นี่นะคะ มีพวกสกูชี่ข้างหลัง นี่ค่ะ แล้วก็เป็นของไม่แท้แต่มีแพ็กเกจ สิ่งที่เราต้องการนะคะ คือริงป๊อปนะคะ หรือว่าลูกอมแหวนนั่นเองถ้าแดมนี่ค่ะ เป็นสิ่งที่เราชอบกินมากๆ มีรสสตรอเบอรี่โคล่านะคะ นี่รสโคล่า แล้วก็จะเป็นรสอุ่นนะคะ นี่ อันนี้ค่ะก็จะเป็นคำว่า Ring Pop ค่ะ ก็คลิปนี้ค่ะจะรับประทานรสสตรอเบอรี่ค่ะ ค่ะเอานี้อันหนึ่งค่ะ แต่ต่างนะคะก็โอเคขอบคุณค่ะ ถึงที่โต๊ะแล้วนะคะก็นี่จะเป็นโต๊ะใหม่ของเรานะคะเพราะว่าโต๊ะเมื่อกี้ก็เป็นคนนั่งแล้ว นี่นะคะริมระเบียงเลย นี่นะคะ ก็นี่นะคะได้ริงป๊อปมาแล้ว นี่นะคะก็จะมาแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะใครเคยรับประทานบ้าง คือเราชอบรับประทานมากๆนะคะ สวยไหมอ่ะนี่นะคะสวยหรือเปล่าคือแบบสวยมาก นี่นะคะก็เดี๋ยวมาเริ่ม รับประทานกันนะคะ คือมันต้องอมไปเรื่อยๆนะ อืม หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากๆ แล้วก็จะแบบ เดินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แบบอืมนี่ที นี่ทีนะคะ นี่ทีนะคะก็นั่นแหละค่ะทำให้คนจับไม่ได้นะคะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากไลค์ subscribe ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะขอคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะเพราะว่าจะไปทำธุระชั้นสองแล้วนะคะก็โอเคค่ะขอให้สนุกนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใน vlog อี พี ต่อไปนะบ๊ายบาย